วันนี้เราจะพาไปกินสมองหมูกันชิ้นใหญ่มากทุกคนดูเลยเครื่องในแน่นมากนะจ๊ะกลิ่นหอมมาก อร่อยค่ะอร่อยทุกคนมันไม่มีกลิ่นคาวมันไม่มีความเหม็นเลยเลิศนะเผือกจิ้มนี่ บอกว่า อร่อยมากจิ้มจิ้ม ลูกชิ้นปลานะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก เธอเคยได้ยินถึงหลุยส์วิตตอง City Guide ไหมจ๊ะคือหลุยส์วิตตองนะเขาส่งมาจากปารีสเลยว่าเขาอะ add ร้านเนี้ยเข้าไปใน City Guide ของเขาฉันเลยอยากรู้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนอุ๊ยอร่อยน่ะเห็นไหมมันเหมือนแบบน้ำแข็งอะเรารู้กันเนี่ย ฉันเข้าใจละอร่อย ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือจ้าวันนี้เราจะพาไปกินสมองหมูกัน
เคยกินมาก่อนหรือเปล่า
ฉันไม่เคยกินสมองหมูอยากจะบอกว่าก่อนมาถ่ายเทปนี้รู้ว่าจะต้องมากินสมองหมูไม่เคยกินกลัวแต่อยากลองเพราะว่าได้ข่าวว่ามันจะแบบเป็น feel แบบมันๆเนาะ
เธอมันเป็นต้นตำรับ
ร้านนี้เป็นร้านแรกที่ได้เชลล์ชวนชิมในปี 2504
เกิดหรือยัง
ฉันยังอยู่ สองชาติที่แล้วได้เป็นคนไหม ชาติที่แล้วฉันว่าฉันได้เป็นคนไหม
ไม่เป็นเพราะว่าชาตินี้เป็นชาติ
เป็นชาติอ้าวชาติสุดท้ายแล้วเธอจะไม่ให้ฉันเกิดใหม่แล้วเหรอไปค่ะร้านตรงไหนคะ ไปจ้าตามซ้อมาตามซ้อมา อุ๊ยเราซื้อของไปแต่งบ้านดีไหมไหนๆเราก็เป็นสะใภ้จีนแล้วเราเป็นเด็กอินเตอร์เนอะเราก็แบบไม่เคยมีวัฒนธรรมอะไรเลยก็ปรับตัวเยอะนะเราต้องเรียนรู้เราต้องรู้หมดว่าแบบใครสักเป็นอะไรบ้างต้องเรียกให้ถูก ตอนนี้เราเดินมาถึงถนนแพร่งภูธรแล้วนะคะจากศาลตรงมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ถึงแล้วแล้วก็เฮ้ยแบบถนนเป็น feel แบบว่าลึกลับอีกแล้วเพราะเราอะอะไรธรรมดาเราไม่ไป อันนี้เหรอคะถึงแล้วทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรลูก
ออนเป็นคนทำตั้งแต่อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกเลยปะ
ทำมานะฮะตั้งแต่ชามละ3 บาท
โอ้
3 บาทธรรมดาพิเศษ5 บาท
ตอนนี้ชามละ 3,000 แล้ว
ถึงหรอกลูก
<laughs> ต่ออ๋อ3 บาท
100 เดียวเพราะว่า100 เดียวเนี่ยย่าว่าไม่แพงนะเพราะว่าเอาก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ 70-80 บาทใช่ไหม่ลูกแล้วถ้ามาสองคนนะสั่งชามหนึ่งนะย่าก็จะคอยดูเขาน้ำแกงแห้งก็เติมให้เขา
ค่ะ ใช เติมให้ด้วยอ๋อเป็น feel แบบว่า all you can drink มาแล้วค่ะท่านผู้ชมดูชามใหญ่มากเลยแต่ก่อนเขาขายชามเท่านี้หรือเปล่าวะ3 บาทนี่เยอะมากเลยนะ แต่นี่แค่100 บาทค่ะที่เราสั่งนะคะมีนี่เป็นเกาเหลาทุกอย่างแล้วก็อันเนี้ยเป็นเกาเหลาสมองหมูล้วน ฉันเพิ่งเคยเห็นทุกคน ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนว่าแบบสมองแบบสมองเลยจ้าดูนี่นะคะก็คือหมูตัวเนี้ยฉลาดมากเพราะว่าขนาดอยู่ในซุปฉันแล้วยังมีหยักสมองอยู่ <laughs> ฉันกินแล้วฉันจะฉลาดไหมนี่เขาก็ให้เครื่องมาจุกๆเหมือนกันนะจ๊ะในเกาเหลารวมมีสมองหมู ที่เราเห็นกันชิ้นใหญ่มากทุกคนดูดิ เทียบกันหน้า สมองหมูนะคะอันนี้เป็นเผือกทอดซึ่งอันนี้ เรามีอันนี้อยู่ด้วยอันนี้เป็นแบบทอดกรอบอันนี้เป็นหนังปลานะทุกคน หนังปลาทอดอันนี้เป็นอุ้ยน่ากินมากทุกคนลูกชิ้นหมูคือดูแบบ มีความใสๆขนมจีบแล้ว feel แบบ <laughs> จะบอกฮักเก่าเหรอ อันนี้แน่ๆๆแล้วคนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเต้าหู้ยัดไส้ใช่ไหมคะแล้วก็มีไส้อันนี้คือไส้หมู
ไส้อ่อนค่ะ
ไส้อ่อนใครสำหรับใครชอบไส้อ่อนนี่เลยนะจ๊ะมีเนื้อหมู เครื่องในแน่นมากนะจ๊ะสมองอันนี้คือปลาหมึกปะคะ
ไม่ใช่ค่ะเพดานของหมูอะค่ะเพดาน
เพดาน อ๋อเขากินด้วยเหรอคะ
ค่ะมันกรุบๆอร่อยนะ
นี่ไงเธอเพดานแบบเพดานเลยแต่ก็คือไม่มีความคาวนะคะกลิ่นหอมมากเดี๋ยวเราขอชิมซุปก่อน
เลย
กินกับข้าวสวยอย่างนี้นะ เลิศเลยเราชิมเลยไหม มาเราจะเริ่มกินทุกคนนี่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยสมองหมูเป็นแบบนี้อ่ะเราจะกินแล้วนะ โอเค อร่อย <laughs> อร่อยมากเลยทุกคนมันไม่ มันแบบ creamy creamy เอาข้าวนิดนึง อร่อยค่ะอร่อยคือทุกคนมันไม่มีกลิ่น คาวมันไม่มีความเหม็นเลย ใครเคยกินมันเป็น feel แบบเคยกินนี้ป่ะชิราโกะอันนั้นคือพวกแบบร้านอาหารญี่ปุ่นเขาจะมีคือแอร์เคยกินแบบนั้น เนี่ยก็เป็น feel เดียวกันคือจะแบบมันจะแบบครีมครีมแบบนิ่มๆมันๆใช่ใครชอบอะไรแบบนี้ก็แนะนำเลิศนะชิมไหมอ่ะเธอชิมสมองก่อนฉันอยากดู reaction มีไส้อ่อน
คนนึกภาพไส้อ่อนเวลาเราไปกินพวกต้มอย่างเงี้ย
นี่ไส้อ่อนมันไส้อยู่ไหนวะ
ตัวข้างในไส้มันอะ
ข้างในที่มันแบบ
นิ่ม
นิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่คาว
ไม่คาว
ถ้ามีข้าวเหนียวแล้วบี้ข้าวเหนียวใส่
ข้าวเหนียวมาแล้วหนึ่งงงนึกอ
นึกออกไหมข้าวเหนียว
อก คุณย่าคะเมนูใหม่ค่ะสมองหมูกับข้าวเหนียว
แล้วปั๊มย่าเราทำ
ปั๊มแล้วก็อย่างเงี้ยเอาปั้นปั้นอย่างงี้
เป็นฟิวชั่นบึ๊บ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 ออกมากระเสียง ลงเลยอร่อย
อันนี้เป็นเพดานของ
เพดานใคร ของใคร
ใครล่ะ
ใครล่ะ
เพดานหมู
หล่ออันดับแรกเลยนะเหมือนมะระ <laughs> ตอนแรก
กรึบกรึบไหมใช่ไหมคะกรึบกรึบแบบเอ็นหรอ
ไม่เบอร์เอ็น
ไม่เบอร์เอ็น
แต่มันมีกึบนิดนึงที่แบบอุ๊ยอร่อย
อร่อยเหรออีกอันหนึ่งที่อยากชิมมากคืออันนี้เธอลูกชิ้นหมู
หมู
ดูสิมันดูแบบว่า มันดูแบบเด้งดึงๆเนาะดูนุ่มๆอ่ะ อร่อยมาก ไม่เคยกินลูกชิ้นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะมันจะนุ่มๆ
ทำจากหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งหมูปลาหมึกค่ะ
เป็นหัวไชเท้ากับกุ้งแห้ง หมูปลาหมึกทุกคน เขาอันนี้ก็คือเป็นยังไงก็เรียกว่าเป็นลูกชิ้นหมูอยู่ดีลูกชิ้นหมูแต่ ข้างนอกเป็น หัวไชเท้ามีกุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็หมูด้วยเฮ้ยอร่อยมาก ไม่ให้กินฉันกินคนเดียว ฉันจะชิมลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดมานะต้องเข้าแล้วลูกชิ้นปลานะคะ อร่อยอ่ะไม่รู้อธิบายยังไงอ่ะลูกชิ้นปลาทุกคนไม่คาวหอมมากเฮ้ยลูกชิ้นปลาอร่อยมากทุกคน ลูกชิ้นปลาเพิ่งมาเริ่มกินทีหลังเพราะว่าชอบไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆอ่ะ แล้วมันคาวมันจะมีกลิ่นแบบคาวๆนิดนึงก็เลยแบบตาตึงใจไปตลอดว่าไม่เอาฉันเป็นคนไม่ชอบลูกชิ้นปลาใช่มันฝังใจน่าแต่พอไปกินบางร้านแบบมันก็มีบางร้านที่ลูกชิ้นปลา มันไม่คาวที่เขาทำดีๆมันมีก็เลยเริ่มชอบเปิดใจนี่ก็จะเป็นหนังปลาทอด นี่ดูเธอ จิ้มน้ำบ๊วยนะจ๊ะหนังปลาทอดแล้วเขาก็มีอยู่ในเกาเหลาด้วยอันนี้เราจะจิ้ม เราก็ชอบจิ้มเยอะอยู่แล้วเซ หนังปลาหนังไก่หนังอะไรทุกอย่างฉัน love จ้ะ มันทั้งเลยอ่ะ กรอบ คือมันแบบ มันเลยได้เคี้ยวหน่อยด้วยความที่เขาเอาไปชุบแป้งปกติหนังปลามันจะบางๆหรือบางครั้งมันก็จะเหนียวนี่ไม่เหนียวเลยพอชุบแป้งปุ๊บมันจะยิ่งกรอบ
ถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อย
กินกับ มันก็เป็น feel แบบว่า ถ้าเรากินเกี๊ยวอะเนาะหรือหนังปลากับในเกาเหลาอะอันนี้เขาก็จะเป็นแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เหมือนแบบ up level มาหน่อย หนังปลา up level ค่ะทุกคนแต่ไม่เคยคิดเลยนะว่าการที่เอาหนังปลา มาจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยมันจะ work อะเลิศอยู่นะแก อันนี้เป็นเผือกจิ้มนี่เผือกกรอบกรอบมากทุกคนคือแค่เห็นก็รู้ว่ากรอบอะคือไม่ต้องสืบอะ ดูใช่ไหมเวลาเราเห็นร้านบางร้านแบบกรอบไหมนะ
กรอบจริงไหมจริง
อ่ะ กรอบว่า
ปะมีเนี่ย
อร่อยมาก อร่อยมาก พออร่อยมาก จิ้มจิ้ม
เห็นว่า
อร่อยไหม
กรอบจริง
อร่อยมาก กุนเชียงอันนี้เป็นกุนเชียงตับนะคะ แล้วก็กุนเชียงหมู ฉันจำได้ฉันอะ ต้องไปหิ้วกลับมาจากฮ่องกงแอร์จำได้ว่าแอร์ขนมาจากฮ่องกงอะแพ็คหนึ่งอะมี400กว่าดอลลาร์นะแพ็คละ 1,600 หิ้วกลับมา10แพ็คดูคนเขาซื้อกันอ๋อที่ร้านคุณย่าก็มีนะจ๊ะไม่ต้องไปไกล เราจะชิมแบบกุนเชียงหมูนะทุกคนขอชิ้นเล็กๆนะฉันชอบกินกุนเชียงแบบชิ้นขอบ นี่
ข้าวหมูแดง
เออ มันหอมความอารมณ์มากมันกรอบนอกนุ่มในอุ้ยอร่อยอ่ะคลุกข้าวแล้วหมูแดงอ่ะทุกคน ข้าวเหนียวหมูแดงอ่ะทุกคนอร่อย สำหรับใครนะคะที่ อยากลองอะไรแปลกใหม่แต่จริงมันไม่ได้แปลกใหม่นะเขามีมานานมากแล้ว
เราอาจจะแปลก
เราแปลกเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยกินเครื่องในหรือแบบกินสมองอะไรแบบนี้นี่ค่ะร้านนี้นะคะจะบอกว่าสมองไม่คาวเลยหอมมันจอยชามหนึ่ง100 บาทเท่านั้นเองมีทั้งเกาเหลาสมองล้วนเกาเหลาทุกอย่างหรือว่าเกาเหลาเครื่องในเกาเหลา ลูกชิ้นทั้งหมดก็ได้หรือว่าจะอยากลองชิมทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เครื่องคุณย่าให้เครื่องแน่นมากจ้า คุณย่าให้แอร์คนเดียวปะเนี่ย ให้ทุกคน ให้ทุกคนเหมือนกันหมดนะคะนึกว่าเราพิเศษไม่มีอะไรเราคือเหมือนทุกคนมีทุกอย่างแล้วก็หลายหลาย texture โอ้น่ารักลูกค้าคือลูกหลานของคุณย่า วันนี้คุณย่าเลี้ยง
ไม่ เขาเป็นลูกเป็นหลาน
พอเป็นลูกหลานคุณย่าเดี๋ยววันหลังจะมากินอีกนะคะ ขอโทษจ้าไม่ต้องถามเขาแปะป้ายไว้เลยว่าร้านนี้ไม่มีสาขานะคะถ้าใครอยากมากินสมองหมูอร่อยๆใช
บรรยากาศอย่างนี้ที่ไหนไม่มีเลย่ค่ะ
บรรยากาศคือต้องมานั่งกินที่ร้านเองนะแล้วก็เดินมาในตามซอยแล้วก็มานั่งกินสมองหมูร้านคุณย่านะจ๊ะ อร่อยมาก confirm ค่ะ <laughs> วันนี้ยังไม่จบทางโปรดิวเซอร์เขาจะลากเราไปกิน ไอติมเหรอ homemade ไอศครีมต่อนะจ๊ะเรากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ กับการกินหวานของเรานะคะ ที่ร้านนัฐพร ไอศกรีมรสไทยนะคะ นี่เขามีตั้งแต่ ปี 1949 ก็คือบวกลบคูณหารแล้ว
75 ปี
75 ปีแล้ว เป็นไอติมที่ทำ homemade นะจ๊ะเขา homemade ก็คือการแบบทำเองอะ่ะ แล้วเขาบอกว่าละแวกเนี้ยช่วงเที่ยงอะ่ะ ร้านนี้คือแน่นมาก คนมานั่งกินไอติมแน่นมากคนอาจจะคิดว่าเหมือนร้านข้าวแกงเปล่าจ้าร้านไอติม ฉันจะลองกินหมดเลยจ้า ไปค่ะนั่งค่ะ แน่นอนนะคะแอรินก็สั่งมา 3รสก็มีนี่เป็นโฮจิชะ อันนี้กะทิสดไหมกะทิสดมะพร้าวอ่อนเธอ คือไอติมอ่ะมันจะไม่เป็นแบบ feel creamy เหมือนที่เราเห็นกัน มันจะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเราจะมาเดิมด้วย อันนี้กะทิสด อุ๊ย มันจะอร่อยได้ขนาดไหนเชียว ช่วยดูกำแพงร้านนิดนึง เธอเคยได้ยินถึงหลุยส์วิตตอง City Guide ไหมจ๊ะ คือหลุยส์วิตตองนะเขาส่งมาจากปารีสเลยว่าเขาอะ add ร้านเนี้ยเข้าไปใน City Guide ของเขา คือแต่ละแบรนด์ที่อารู้มาถ้าใครช็อปกับเขาเยอะๆอะเขาจะมีเหมือนพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวพาไปกิน
อ๋อ
เขาจะมีบริการแบบจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยให้ หมดด้วย
Top spender อย่างเงี้ยเห รอ
top spender ของแต่ละแบรนด์ ร้านนี้ใครช็อปหลุยส์วิตตองที่ปารีสเยอะๆ ก็จะได้แวะมากินร้านนี้จ้ะ
ได้มาเหรอ จึงเกิน
เรารู้กันเนี่ย ฉันเข้าใจแล้ว
รู้เรื่องเลยเหรอ
มันไม่ได้เป็น feel แบบ ไอติมครีมครีมนมนมที่เราแบบกินได้ตามทั่วๆไป
ครีม
มันจะเป็นแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเบาๆแบบ เบาๆนุ่มๆอ่ะ ดูดิ แล้วก็แบบเนี่ยเห็นไหมมันเราไม่ต้องขุดมันขึ้นมา แล้วมัน soft อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวอ่อนไหม อุ้ยมันเห็นไหมมันเหมือนแบบน้ำแข็งอ่ะ เป็นเกล็ดหิมะ เป็น feel เกล็ดหิมะ นี่โฮจิชะนะจ๊ะ นี่ก็จะ creamy นิดนึงเพราะ คุณป้าเขาบอกมาแล้วว่า รสที่เป็นพวกมัทฉะต่างๆอ่ะ อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นอีก เออเขาเคลมแล้วนะทุกคน เออ อร่อย วันนี้มาแถวแพร่งภูธร ก็คือรู้แหละว่ามันมีร้านอาหารที่น่ากินแถวนี้เยอะเนอะแต่ไม่คิดว่ามันจะมีแบบ อะไรที่มันเป็นคุณภาพ ระดับโลกขนาดนี้ <laughs> นึกออกไหมเมื่อกี้พ่อบอกว่าให้ไปกินร้านไอติมอ่ะ ฉันก็คิดว่าแบบร้านไอติมอ่ะ
ใดๆ
เธอมันเป็นไอติมที่อร่อยมากๆจริง เอาจริงนะ ขอบอกตรง เผลอๆฉันชอบที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยเนี่ย อร่อยจริงทุกคนวันนี้ก็สนุกมาก ได้ไปลองแบบเปิดโลกใหม่ในกินสมองหมู โอ้ประทับใจนะ จริงๆ ฝากรายการด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น EP 3 แล้ว EP หน้าเราจะไปกินอะไรต้องติดตามชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง WeDo ไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ มิสจะกินไกด์ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปกินเสร็จแล้วเราวนไปไหว้เขาไหมไปจ้าหาน้ำพ่อเสือจ้า ขอเรื่องอะไรเดียววันเนี้ย ขอได้หมดเลยไหมเขาให้ขอทีละอย่างแต่เขาขอได้หมดเลย
ปกติขอทีละอย่างหรือขอหมดเลย
ฉันเป็นคนโลภอยู่แล้ว ฉันขอเยอะอยู่แล้วเวลาฉันขอ พร้อม ขอให้ <laughs> ลืมไปว่าติดไมค์